สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เปิดคลิปอยู่หน้าโดมค่ะก็ดู ที่ฝนจะตกไหม แต่มันอั้นมันร้อนอ่ะมันร้อนมันเหมือนจะตกอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมทางลม ทางนี้ มาอีกแล้วเขียว เขียวอีก อีกแล้วอ้อมทีบมาแล้วแต่จะตกไหมลมแรงอยู่ ลมอยู่นะ อ้อมมาหมดเลย ผักกระถินน่ากินจังเลย ไปใต้โดมดีกว่า จะมาอีกแล้วฝน ไหน ยายลีไปไหน ยายลีก็บอกเหลือคนละ100อีก ค่าพนักกิจคนละ100อีก ยังขาดคนละ100เขาให้เดินมาบอกอยู่ ยังขาดคนละ100ค่าพนักกิจ จ้ะ เขาให้เดินมาบอกอยู่ เอาน้ำอะไรให้หมากินมันจะกินเหรอน่ะ น้ำก๋วยเตี๋ยวไม่มีข้าวแล้วมันจะกินได้เหรอ
กินข้าวจะหมดแล้ว
ฮะ ไอ้โสกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
ไอ้โสกลับแล้วเหรอ
แต่เช้า
อ่ะ แล้วหมาก็ไม่เก่งเหรอ นะ
ไม่เก่ง
ไม่เก่งเหรอแม่ไม่อยู่อ่ะ
อ่ะ
เอายายไปไหนโอ้
ให้มันทอนให้ด้วย มีตังค์ โอ้ยเดือนเท่ากับ900ใช่ไหม ค่าเช่าธุรกิจ100
ยายไปไหนอ่ะ
ไปสุพรรณ
อ่ะ
ไปสุพรรณ
เอาไปตอนไหน
ตอนเช้ามาแล้วเขาก็ไป
เอามาแล้วก็ไปเลยเหรอ เอารถ
อันนี้ก็เหลือ100เดียวไม่พอไง
ไอ้นั่นเอามาเหรอ
ฮะ
ไอ้หลุยเอารถมาเหรอ กลับไปทำไมไปทำอะไร
ไปเที่ยวครับ ดูขยะที่ไหน
แต่ก็ไปก็ดีเหมือนกันเงียบหน่อย อยู่ก็ด่าแต่แกนั่นแหละ
เออทำไมเขาชอบเชื่อไหมพี่ต่ายหนูจะเล่าอะไรพี่ฟังเงินที่ลูกเขาส่งมานะไม่ใช่หนูเอาคนเดียวนะของหนูหนูเอาลูกคิดของหนูถูกเป๊ะ ลูกเขาเอาไปทุกคนแต่เขามาลงที่หนูหมด
เออก็เราอยู่ด้วยไง
แกคิดหมดเลย
เออ
ไม่ว่าอีโปอีเป๊กเอาไปแกก็คิดใส่หนูหมด
เออ
ลูกเขาเอาไปเป็นหมื่นๆลูกเขาใช้มาคืน3,000เขาว่าลูกเขาให้หมดแล้ว
เออ
ไอ้สาร
ทีนี้ให้แล้วจดได้สิ ถ้าจะเอาของแกต้องทำให้ทัน ต้องทำให้ทันแล้วก็
ช่างเถอะหนูมีเวรมีกรรมกับเขา
อย่างแต่ว่ากดเงินคนแก่ก็เห็นไอ้เป๊กมันเอาไปกดอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอ
หนูไม่เคยเอาเงินแกหรอกคนเงินคนแก่ไม่เคยเอาหรอก
เออ เห็นไอ้เป๊กมันเอา
หนูติดหนี้เขาหนูจำได้อยู่ของหนูติดหนี้เขาอ่ะ15,000แล้วก็อีก7,000เป็น25,000
เออ อืม
หนูติดแค่15,000แค่นั้นแหละไอ้7,000นี่เขาให้หนูส่งค่าแชร์ค่าแชร์หนูส่งไปได้4 เดือนแล้วนะ4,000แล้วนะเหลืออีกแค่3,000เองนะ
เออ
หนูส่งให้ทุกเดือนอ่ะ
แล้วมาเร่งเอาจะติดด้วยเหรอ
มันก็ เออมันเร่งเอากับหนูทั้งที่ใช้จ่ายก็มีแต่ของหนู อะไรก็ไม่เห็นช่วยหนูจ่ายสักอย่าง มันก็ยอมแกมกันแหละช่างเขาจะ
ไหน
เป็นเวรเป็นกรรม ใครยืมนี่ยืมเสียเมื่อวานนี้ก็เออมึงเอาไปเท่าไหร่เท่าไหร่แต่คนอื่นเอาไป ทองยองอะไรก็เอาไปหมดที่เคยพูดถึงว่า
ใครเอาทองไปอีก
โอ้ยเป็นจำนำแดกหมดแล้ว ทั้งสร้อยทั้งแหวน เดี๋ยวเขาได้ผลึกเขาก็ให้คืน
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็ให้คืน ช่วงมันหาไม่ทันก็ธรรมดาแหละ
อ๋อ
พ่อแม่ก็ต้องช่วยลูกบ้างสิ ใช่ไหม
แต่ทองไอ้เป๊กเป็นคนซื้อให้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ ทองเพนส่งมาหนูเป็นคนซื้อ
อ๋อ
30,000 30,000กว่า
ไปเอาฟักทองเอ้ยเนี่ยมาจากไหน
ไม่รู้ใครเอาให้
เออ น่ากินอยู่ใคร
แบ่งไปครึ่งเลย
นั่นแหละใครเอามาให้นะ
ไม่รู้ มาก็เห็นนอนอยู่เงี้ย
ใครวะมีใครวะ
ไม่รู้
เออเก็บมาใหม่ๆด้วยนั่นน่ะ ไม่ใช่บ้านนี้เหรอ
อันนี้ไม่อยู่หรอ
เนี่ยบ้านยายหูน่ะ
ไม่มีดอก
ไปดูแล้วเหรอมีต้นอยู่น่ะ
นี่แต่แกเจ็บหมดแล้ว ซักผ้าห่มซักอะไรหนูเปลี่ยนกระบองที่นอนกวาดข้าง
โอ้ย เออ ไปก็ดีแล้วแหละเรา จะได้เงียบหน่อย ฝนจะตกแล้วฝนจะตกมาอีกแล้ว นะเห็นเปล่า กำลังมาเนี่ย ไหนไปดูนี่กันดิ นี่ก็มีป่ะ ออกอีกยัง เออ ออกอีกแล้ว พอเก็บอีกแล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บ เดี๋ยวเอาถุงมาเก็บกัน ทำป่นใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าก่อน เนี่ย เพิ่งเก็บนะยาย เพิ่งเก็บมาหมาดๆนะเนี่ย ฟักเขาก็เพิ่งเก็บมาหมาดๆนะ เอาตังไปให้เขาทอนให้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเขาไม่อยู่ เดี๋ยวมันไม่อยู่มันจะไปทำงานมันอีก เอาตังไปให้มันทอนให้ไง เดี๋ยวมันไปทำงานอีกไง โอ้โห สวยมากค่ะ มืดมาแล้วค่ะ จะตกไหมอ่ะ ตกมาก็ดี ร้อนจัง ร้อนมากมาย ร้อนมากมาย